ขาวๆสวยๆประหยัดน้ำมันต้องคันนี้เลย Toyota Yaris 1.2G ปี 2014 ตัวนี้นะ ราคา 319,000 บาทครับ ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นเพียงแค่ 6,100 เองนะครับ ไมล์น้อยนะ 111,000 โลเท่านั้นเอง คุณลูกค้า ท่านใดต้องการรถมือ2เกรด A ผมเชียร์คันนี้เลยนะครับ ผ่อนถูกนะครับ ราคาก็ถูกด้วย ไมล์ก็ยังน้อยด้วยนะครับ ติดต่อผมนะครับน็อตบริษัทเพชรยนต์นะครับน็อตบริษัทเพชรยนต์ผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้ว ก็ท่านใดที่เข้ามาชมคลิปแล้วก็อย่าลืมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะครับคุณลูกค้านะครับ คลิปนี้ มีของผมนะครับ มีช่องนะครับ YouTube นะครับ มี 3 ช่องมีน็อตเก๋งมือ2น็อตรถมือ2แล้วก็น็อตวีออสมือ2นะครับคุณลูกค้าฝากนะครับ มากดติดตามให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับ 3 ช่องนี้เลยเนาะอ่ะมาดูตัวรถกันนี่ครับ ตัวรถสีขาวสวยๆนะครับ ตัวนี้ยาริสนะครับ ด้านหน้านะครับ เป็นตัวโลโก้นะครับ โครเมียมสวยๆเลยนะครับ กับคิ้วนะครับ สีเทาเลขทะเบียนเลขค่อนข้างสวยนะ 2192 นะครับคุณลูกค้าดูหลอดไฟนะ ไฟตัวหลอดไฟของเรานะครับ เป็นหลอดไฟโปรเจคเตอร์ผสม multi นะ ดีไซน์มาค่อนข้างสวยนะครับคุณลูกค้า แล้วก็ด้านล่างครับมีไฟตัดหมอกมาด้วยนะครับ ไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนเลยนะครับคุณลูกค้าดีไซน์ค่อนข้างสวยมากเลยอ่ะมาดูตัวล้อกันเป็นล้อนะครับล้ออัลลอยเดิมๆจากโรงงานเลยน็อต4ตัวล้อนะครับ ตัวนี้เนาะน็อต4ตัวนะครับ มีดิสเบรกตัวนี้นะครับ ระบบ ล้อหน้าเป็นดิสเบรกนะตัวนี้นะคุณลูกค้าดูตัวยาง อันนี้ขอบ 15 นะครับ ปียางปี 2018 นะ คุณลูกค้าซื้อกับผมนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนยางให้คุณลูกค้าด้วยนะครับกับตัวนี้นะคุณลูกค้าผมให้ดูก่อนเป็นไงครับ นี่นะครับ ค่อนข้างสวยนะ โดยรวมค่อนข้างสวยนะครับ คุณลูกค้าอ่ะมาดูด้านข้างกันหน่อย นี่ ตัวรถนะครับ ตัวนี้นะครับ กระจกนะครับ กระจกมองข้างเป็นไฟฟ้านะครับ มีไฟกระพริบตัดออกมาได้ค่อนข้างสวยนะ และที่เปิดประตูนะครับ เป็นโครเมียม ที่เปิดประตูเป็นโครเมียมตัดกับสีรถออกมาได้ค่อนข้างสวยมากเลยนะครับ ตัวประตูรถไม่มีรอยขูดรอยเฉี่ยวรอยชนเลยนะ จากด้านข้างนะครับ กระจกของเราติดฟิล์มรอบคัน มีระบบล็อกอัตโนมัติด้วยนะครับคุณลูกค้า นี่ แล้วส่วนบนนะครับ มีคิ้วนะครับ คิ้วนะครับ ทั้งประตูด้านหน้าและประตูด้านหลังนะสองฝั่งเลยเนาะเดี๋ยวผมพาชมครับ ตัวรถของเรานะ ไม่เคยถูกชนจากด้านข้างสังเกตยังไง ดูง่ายๆครับ ดูที่ตัวน็อตนะครับน็อตมีร่องรอยการถูกถอดไหมน็อตไม่มีร่องรอยการถูกถอดแสดงว่ารถไม่เคยถูกทำสีนะครับ ดูง่ายๆเลยอ่ะนี่มีชุดแต่งด้วยนี่ครับ ดูน็อตเห็นไหมน็อตเดิมๆเลยครับ ตัวสีเดิมกับตัวรถเลยเนาะชัดเจนนะครับคุณลูกค้านี่ลูกเล่นของตัวรถนะ ดีไซน์มาค่อนข้างสวยเลยนะครับ ดูครับเดิมๆจากโรงงานไม่มีคดไม่มีเบี้ยวนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลย วิธีเช็คอีกทีหนึ่งก็คือนี่ครับ เช็คจากเม็ดอาร์ตนะครับเม็ดอาร์ตฝั่งนี้นี่ผมถอยดูเลยเป็นไงครับ เรียงสวยนะเม็ดอาร์ตเรียงสวยเลยคุณลูกค้า ตามรอยนะครับ ตามรอยตะเข็บเป็นระเบียบนะครับ อย่างนี้แสดงว่ารถไม่เคยถูกชนจากด้านข้างแน่นอนนะครับอ่ะอันนี้คือวิธีการเช็คนะครับ ว่ารถเคยถูกชนด้านข้างไหมเนาะ นี่ มาดูต่อนะครับ อันนี้คือประตูด้านข้างคนขับเนาะเดี๋ยวผมพาชมประตู ด้านหลังอีก อันนี้คือประตูฝั่ง ห้องผู้โดยสารด้านหลังนะครับคุณลูกค้านี่ให้ดูเลยเนาะดีไซน์ค่อนข้างสวยนะส่วนตัวผมยังว่าดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับ เนาะ เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมถอยดูห่างๆหน่อยชึบเป็นไงครับ สวยไหมเดิมๆจากโรงงานเลยนะครับเดิมๆจากโรงงานเลยเนาะ นะครับไม่มีคดไม่มีเบี้ยวนะครับไม่เสียรูปด้วยเดี๋ยวผมไล่ให้ดู ประตูหลังนะครับมีระบบล็อกเด็กมาให้นะป้องกันระบบป้องกันนะครับไม่ให้เด็กออกจากภายนอกรถนะครับก็คือ เด็กไม่สามารถเปิดประตูจากภายในนะครับต้องมีผู้ใหญ่เท่านั้นนะครับเปิดประตูจากข้างนอกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับนี่คือระบบ safety เด็กนะครับเนาะ ที่วางมือโอเคดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับเป็นพลาสติกนะครับตัวนี้เนาะเป็นพลาสติก เย็บลายตะเข็บเป็นลายตะเข็บนะแล้วก็ที่เปิดประตูเป็นโครเมียมนะครับ เปิดประตูโครเมียมมีลำโพงให้ตัวนี้ลูกเล่นมาค่อนข้างสวยนะครับ ฝั่งบนเดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้เนาะ นี่ครับผมดึงออกมาดูเป็นไงครับ เม็ดอาร์ตเรียงสวยนะครับไม่มีร่องรอยการถูกชนจากด้านข้างถ้าไม่นั้นเม็ดอาร์ตจะเสียรูปนะครับเม็ดอาร์ตจะไม่เรียงสวยได้ขนาดนี้เนาะนี่คือรถค่อนข้างจะ ดีไซน์ค่อนข้างสวยนะครับ ดีไซน์ออกมาได้ ค่อนข้างสวยแล้วก็รถยังไม่ผ่านการชนอีกต่างหากอ่ะมาดูไฟท้ายกันหน่อยเป็นไงครับ หลอดท้ายนะหลอด LED ค่อนข้างสวยเลยนะครับตัวนี้เนาะ ดูไงครับท้ายสวยไหม นี่ครับตัวโลโก้คิ้วใหญ่ๆอย่างนี้เลยค่อนข้างสวยมากเลยนะครับเป็นโครเมียมนะครับ ตัวลูกเล่นตัวหลังนะครับมีอะไรบ้างครับมีไฟท้ายนะครับมากระจกกันฝ้านะครับตัวนี้กระจกเดิมๆจากโรงงานเลยมีสัญลักษณ์โลโก้นะครับโตโยต้านะคุณลูกค้ามองเห็นไหมตรงนี้นะครับ เนาะ แล้วอันนี้ก็มีไม้ปัดนะครับด้านหลังมาให้ด้วยนะครับตัวนี้เนาะหลอดไฟท้ายหลอดใหญ่ๆเนาะหลอดไฟท้ายหลอดใหญ่ๆนะครับชัดเจนติดทุกหลอดมีเซ็นเซอร์หลังมาให้ด้วย1 2 จุดนะครับเสาสัญญาณด้านบนนะครับคุณลูกค้าสามารถไปแต่งเพิ่มได้เปลี่ยนได้นะครับคุณลูกค้าที่ท้ายนะสามารถกดเปิดตรงนี้ได้เลยตึ้งออกมาแล้วครับตึ้ง เปิดมาแล้วครับเป็นไงครับ ค่อนข้างใหญ่ค่อนข้างกว้างนะ ส่วนตัวค่อนข้างกว้างนะครับตัวนี้ นี่ครับ ภายในครับ กว้างขวางนะครับเก็บของครับไปต่างจังหวัดนี้เดินทางได้ค่อนข้างอยู่ได้หลายวันเลยมีหลอดไฟให้ด้วยนะตัวนี้เบาะนะครับสามารถพับนะครับ พับไปด้านหน้าได้นะครับเบาะสามารถพับไปด้านหน้าได้สามารถวางของได้เพิ่มเติมอีกซื้อรถกับทางเซลล์น็อตแถมนะครับตัวนี้เลยนะครับนี่ครับชุดอะไหล่นะเป็นล้อแม่แรงนะครับเป็น ล้อแล้วก็ชุดเปลี่ยนแม่แรงไปด้วยนะครับไปกับตัวรถเลยนะครับคุณลูกค้าไม่ต้องกลัวนะมีครบนะครับชุดเครื่องมือล้อแล้วก็แม่แรงนะ3ตัวนะครับแถมไปกับตัวรถด้วยทางเรานะครับรับประกันคุณลูกค้าได้รถกับทางเราคุณภาพแน่นอนนะครับตัวนี้รถไม่เคยถูกชนท้ายครับสังเกตได้ง่ายเลยนี่ครับน็อตไม่เคยถูกขันเนาะ น็อตไม่เคยถูกขันนะผมไล่คุณลูกค้าเลยดูด้านบนนี่ครับตัวกลมนะครับกลมเหมือนเดิมนี่เม็ดอาร์ตเดิมๆอยู่เลยนะครับคุณลูกค้านี่กลมกลมเหมือนเดิมนะครับโอเคอ่ะ เดี๋ยวผมพาชมต่อเนาะ ตัวนี้เนาะนะครับเดี๋ยวผมพาชมภายในกันหน่อยแล้วกัน นะภายในด้านขับด้านของคนขับนะครับมีอะไรบ้างเนาะ ดูประตูของฝั่งคนขับนะครับลูกเล่นนะมีอะไรบ้างตรงนี้นะครับมีที่เปิดปิดกระจกนะ อยู่ฝั่งคนขับนะครับโอเคอยู่ฝั่งนี้เนาะแล้วก็ล็อกประตูล็อกกระจกนะครับที่เปิดประตูเป็นโครเมียมนะโอเคใช้ได้ที่ใส่แก้วน้ำนะครับแล้วก็ลำโพงโอเคใช้ได้นะครับ นี่เบาะเป็นไงครับค่อนข้างสวยนะเป็นเบาะหนังข้อดีเบาะหนังก็คือทำความสะอาดง่ายครับไม่เก็บกับฝุ่นนะครับเช็ดดูแลง่ายมากเลยเบาะตัวนี้คุณลูกค้าสามารถถอยหลังได้นะครับพวงมาลัยตัวนี้สามารถถอยได้เหมือนกันลูกเล่นตัวนี้ครับนี่ครับที่เปิดปิดกระจกนะครับเป็นแบบพับเก็บนะครับเป็นไฟฟ้านะ ตัวนี้นะครับเป็น push start นะครับคุณลูกค้าเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าให้คุณลูกค้าดูแล้วกันเนาะเข้าไปชมข้างในกันดีกว่า นะนี่พวงมาลัยเผอิญผมหักล้อไว้เดี๋ยวผมขอไปดูเนาะ ผมจะสตาร์ทรถให้คุณลูกค้าดูนะครับนี่ครับ ลำดับแรกนะครับขออนุญาตต้องเหยียบเบรกก่อนเนาะเหยียบเบรกแล้วก็ โอเคนะครับไมค์ชัดเจนนะคุณลูกค้าเห็นไมค์เนาะเดี๋ยวผมให้ดูอีกทีหนึ่งเป็นไงครับ เลขไมค์ชัดเจนนะครับนี่ครับ เปิดไฟปุ๊บชัดเจนเนาะ โอเคสัญญาณเตือนทุกตัวติดตัวนะครับโอเคเป็นไงอันนี้พวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ตัวนี้พวงมาลัยไฟฟ้าเนาะมีลูกเล่นนะครับเชื่อมต่อกับวิทยุด้วยตัววิทยุนะครับรองรับ AM FM นะครับแผ่น CD ด้วยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมกดเปิดให้ดูเนาะ เจอ โอเคครับ เห็นไหมครับอันนี้ผมสั่งจาก พวงมาลัยนะผมกดจากทางพวงมาลัยนะครับผมไม่ได้กดฝั่งนู้นนะครับตัวนี้ก็มีลูกเล่นหลายตัวนะครับมีเปิดเสียงนะครับตัวนี้เปิดเสียงลดเสียงเปลี่ยนคลื่นนะโอเคใช้ได้เนาะ มาดูตัว แอร์หน่อยแอร์มี2ช่องครับมี1นะครับฝั่งนี้นะ2 3 4นะครับมี4ช่องนะครับแอร์เป็น manual นะครับแล้วก็สามารถปรับเป็น auto ก็ได้นะง่ายเลยนะครับตัวนี้เนาะหมุนเอานะครับ นี่นะครับคุณลูกค้าหมุนเอานะครับ อันนี้คือปรับอุณหภูมินะครับถ้าเป็นด้านล่างคือคุณลูกค้าต้องกดเอาก่อนกดเป็นพัดลมแล้วก็หมุนเอานะครับตรงนี้เนาะ เห็นไหมครับนี่พัดลมแรงลมได้สูงสุดถึง1 2 3 4 5 6 7นะครับ7ระดับค่อนข้างโอเคระบบตรงนี้นะครับมีนี่ครับ auto ตืดลูกค้าสามารถเลือกได้ที่เป็น auto หรือไม่ auto อันนี้ระบบไหลเวียนอากาศภายในนะครับนี่พัดลมเกียร์นะครับ เกียร์มีเป็นเกียร์ออโต้นะ1 2 3 4 5 6นะครับแบบขั้นบันไดด้วยดีไซน์เป็นแบบเงินนะค่อนข้างสวยนะครับ เป็นเงินนะค่อนข้างสวยเลย เบรกมือมีหนังหุ้มมาให้นะที่ใส่แก้วน้ำฝั่งนี้โอเค ค่อนข้างให้เยอะนะฝั่งนี้ก็มีให้อีกนี่ครับ โดยรวมให้มาค่อนข้างโอเคเลยเนาะส่วนตัวนะครับส่วนด้านบนนี่ครับ ที่กันแดดเนาะมีกระจกให้นะครับ ฝั่งนี้ก็มีมีกระจกหลอดไฟติดทุกหลอดนะ หลอดไฟติดทุกหลอดฝั่งนี้ก็มีนี่ โอเค โดยรวมให้มาค่อนข้างเยอะนะครับ ส่วนตัวผมว่าให้มาค่อนข้างเยอะมากเลยเนาะราคาไม่แพงนะครับคุณลูกค้า ราคาก็ไม่แพง 319,000 บาท ซื้อดาวได้ก็ซื้อสดก็ได้นะครับคันนี้นะครับ ผมแนะนำเลยนะ ถ้าท่านใดที่ต้องการรถมือสองเกรด A ผมเชียร์นะครับคุณลูกค้าผมเชียร์เลย นี่ครับเบาะด้านข้างคนขับนะ เป็นเบาะหนังนะ ออกแบบสรีระก็คือสามารถโอบไหล่ได้คุณลูกค้านั่งคุณลูกค้าจะรู้สึกนั่งถึงความสะดวกสบายนะครับ ดูข้างในดูหรู ดูมีสไตล์นะ โอเคนะครับทำความสะอาดง่ายนะครับคอนโซลด้านหน้าก็ค่อนข้างกว้างนะ กว้างลึกนะครับ อันนี้ผมติดรถอยู่เดี๋ยวผมขออนุญาตไป เปิดฝาตัวฝากระโปรงหน้าให้คุณลูกค้าดูว่าตัวเครื่องเรานะครับ ถ้าหากว่าติดอยู่แล้วทำงานหนักไหม อาการมีการกระตุกไหมนะครับ เดี๋ยวผมพาชมเลยนี่นะครับ เปิดฝากระโปรงหน้าแล้วนะครับ เอ้ยจอ อันนี้ตัวเครื่องนะคุณลูกค้า คือผมถอยดูเลยเป็นไงครับ เครื่องยางใหม่ๆสะอาดสะอาดเลยครับ ไม่มีรอยคราบน้ำมันเครื่องไม่มีคราบสนิมนะ ผมให้คุณลูกค้าดูใกล้ๆเลย นะครับนี่ให้ดูเลยใกล้ๆนะ เป็นไงครับ เดิมๆนะเดิมๆนะครับจากโรงงานซื้อรถจากทางเซลล์น็อตผมเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ใหม่ด้วยนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองให้ด้วยนะครับ ตัวรถเราถ้ามีปัญหานะ เรารับประกัน 30 วันนะครับ ก็คือคุณลูกค้าเข้าศูนย์นะแล้วเอาใบเสร็จออกมาให้เราเราจะจัดการดำเนินค่าใช้จ่ายให้นะครับคุณลูกค้าช่วงล่างเราแข็งแรงนะครับ ช่วงล่างเรายังแข็งแรงนะครับ เพราะว่าเรามีผู้เชี่ยวชาญนะครับ ดูแลซื้อรถก่อนจะมาจำหน่ายนะครับ คุณลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าซื้อรถกับทางเราแล้วจะมีปัญหาตามหลังไม่ต้องกลัวนะครับรถเรานะครับ ไม่เคยตัดแต่งตัวเครื่องไม่เคยชนหนักนะครับ แล้วก็ไม่ผ่านการจมน้ำด้วยนะครับ คุณลูกค้าซื้อทางเราเนี่ย ลูกค้าได้รถเหมือนได้รถมือหนึ่งเลยนะครับเต็นท์เรารับแต่รถ3 ถึง 4 3ประธานโทษครับ4 ถึง 5 ดาวเท่านั้น1 ถึง 3เราไม่รับนะครับ1 ถึง 3 ดาวเราไม่รับ เราจะรับแต่ รถ4 ถึง 5 ดาวเท่านั้นพอรับมามันโอกาสขายได้ดีครับ เพชรยนต์เปิดมากว่า 23 ปีนะครับ 23 ปีเต็มนะครับคุณลูกค้าเราขึ้นชื่อเรื่อง รถมือสองนะครับ เรายืนหนึ่งเลยนะคุณลูกค้าอันใดที่ซื้อรถกับทางผมแนะนำนะครับ โทรมาหาน็อตนะครับ 084-252-691 นะผมทิ้งเบอร์ไว้ด้านล่างแล้ว อย่าลืมนะครับ ผมทิ้งเบอร์ด้านล่างแล้วอย่าลืมเนาะก็เข้ามาชมได้นะครับ เข้า มาดูรถมาลองขับดูก่อนก็ได้นะครับ ถ้าคุณลูกค้ายังไม่มั่นใจนะครับจากคันนี้เนาะ นะครับคุณลูกค้า ผมขออนุญาตปิดฝาตัวถังนะครับ โอเคครับคุณลูกค้าเนาะตัวนี้นะครับ Toyota Yaris 1.2G ปี 2014 นะครับ ราคา 319,000 บาทผ่อนนะครับ 6,000 ต้นๆนะตัวนี้ ไมล์น้อยครับ 111,000 โลเท่านั้นเองนะครับ ท่านใดที่ต้องการรถมือ2เกรด A ผมเชียร์คันนี้เลยนะครับ รถยังค่อนข้างสภาพมือหนึ่งเลยนะครับ ตัวนี้เนาะติดต่อผมแล้วกันน็อตนะครับ ผมมีช่อง YouTube นะครับ3ช่องคุณลูกค้าก็ไปกดติดตามให้ผมหน่อยแล้วกันนะครับน็อตเก่งมือสองน็อตรถมือสองนะน็อตวีออสมือสองนะครับคุณลูกค้าเนาะก็อย่าลืมนะครับ สนใจรถมือสองที่นี่ครับ บริษัทเพชรยนต์เพชรยนต์มินบุรีที่นี่ที่เดียวนะครับ รถ 4-5 ดาวนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านมากเลย สวัสดีครับ